ผมเกิดมา เรื่องของลมหายใจเรื่องสมาธิโพเพทัสตั้งแต่3 ขวบ ผมมีลมหายใจโพเพทัสนำทางชีวิตผมให้ผมประสบความสำเร็จ ทั้งสติปัญญาความรู้ต่างๆทำไมผมถึงมันพูดแล้วมันเหมือนโอ้อวดตัวเองหรือชมตัวเองนะ ทำไมผมถึงเรียนแล้วเข้าใจง่าย จำได้ง่าย หรือทำไมผมเรียนแล้วผม เรียนได้ดีอ่ะ ดีทีเดียวเลยอ่ะ ผมว่าผมจัดอยู่ในคนที่เรียนดีและเรียนเก่งแล้วกัน แต่ผมไม่มีเครื่องมืออันอื่นที่เหมือนเด็กคนอื่นๆที่เกิดมามีเครื่องมือในการสื่อเรียนรู้ มีพ่อแม่คอยประคบประหงมในการสอนในการพูด ในการหาสื่อการเรียนรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาการความรู้ กล้ามเนื้อทุกอย่างไม่มี แต่ผมกำลังพูดถึงว่าทุกคนวันนี้คุณผู้ชมเริ่มต้นได้ คุณผู้ชมก็เริ่มต้นได้แม้จะอายุจะเล็กจะเด็กจะแก่ หรือกำลังจะเสียชีวิตคุณผู้ชมเริ่มใช้ลมหายใจโพเพทัส แล้วจะเปลี่ยนชีวิต ผมเชื่อว่าวันหนึ่งคนทั้งโลก หรือคน300 ล้านคนบนโลกใบนี้ ที่ผมกำลังตามหา ที่เป็นลูกพ่อแกนหรือเป็นลูกศิษย์ผม ที่คนได้ยินและได้ลงมือใช้ทฤษฎีโพเพทัส คือลมหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นแล้วใช้คลื่นคำสั่งเสียง คือคลื่นคำสั่งวิทยุคือเสียงเนี่ยส่งเข้าไปในแกนสมองส่วนล่าง ก็คือตัวไมโครชิปที่เก็บข้อมูลทั้งหมด ในโลกใบนี้ในจักรวาลนี้ใน universe นี้ แล้วใช้มันคือไป activate มันให้มันทำงานขั้นสูงสุด ไม่ใช่แค่การเรียนรู้แบบความทรงจำการเรียนรู้จากการลอกเลียนแบบ คนเรามีแค่สองการเรียนรู้แหละ ความทรงจำลอกเลียนแบบ มีแค่นี้ ฉะนั้นคุณผู้ชมอยากจะ ไปให้มันสุด ปัจจุบันผมอายุ55 ปี รายการหมอแกนโพเพทัส มีมาตั้งแต่ปลายปี 2018 เดือนพฤศจิกา วันที่ 15 พฤศจิกา มันจะไปต่อจนครบ300 ล้านคนบนโลกใบนี้แล้ว ผมจะเชื่อว่า ถึงแม้โลกใบนี้จะมีคน 7,000 ล้านคนณวันนี้ แต่ผมบอกแล้วว่า ตั้งแต่ปี 2042 2047 2042 ถึง 2047 แล้วก็